สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับกับผมช่อง Trang Channel นะครับ วันนี้ผมจะมาแจกรหัสเน็ตฟรีของค่าย AIS วันทูคอล นะครับ ก็จะมีด้วยกันทั้งหมด แปด ตัวนะครับ แต่ก่อนจะไปรับชมนะครับ ก็ช่วยกดถูกใจกดกระดิ่งกด Subscribe และกดติดตามกันด้วยนะครับ และก่อนที่จะไปกดสมัครนะครับ ก็ไม่ควรมีเงินในซิมนะครับเพื่อการหักเงินย้อนหลังนะครับ และเน็ตของ AIS นะครับ ก็จะมีทั้งใช้ point และไม่ใช้ point แลกนะครับ ก็ลองกดสมัครดูนะครับ เพื่อจะสามารถใช้งานได้นะครับ เริ่มตัวที่หนึ่งกันเลยนะครับ เน็ตตัวที่หนึ่งกดดอกจัน เจ็ดแปดแปดดอกจัน สี่สอง เก้าศูนย์สี่เหลี่ยม ก็จะเป็นเน็ตความเร็ว สิบ กิกระยะการใช้งาน สามสิบ วันนะครับ เน็ตตัวที่สอง เน็ตตัวที่สองกดดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ดดอกจัน เจ็ดสอง สี่สองสี่เหลี่ยม ก็จะเป็นเน็ตความเร็ว ห้า กิกระยะการใช้งาน สามสิบ วันนะครับ เน็ตตัวที่สาม เน็ตตัวที่สามกดดอกจันห้าห้าศูนย์ดอกจัน สามสามห้าสองสี่เหลี่ยม ก็จะเป็นเน็ตความเร็ว สามร้อยแปดสิบสี่ เค บี ระยะการใช้งาน หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ เน็ตตัวที่สี่ เน็ตตัวที่สี่กดดอกจัน ห้าห้าศูนย์ดอกจัน สามสามห้าศูนย์สี่เหลี่ยม ก็จะเป็นเน็ต ความเร็ว สามร้อยแปดสิบสี่ เค บี ระยะการใช้งาน หนึ่ง วันนะครับ เน็ตตัวที่ห้า เน็ตตัวที่ห้ากดดอกจัน ห้าห้าศูนย์ดอกจัน สามสามห้าหนึ่งสี่เหลี่ยม ก็จะเป็นเน็ตความเร็ว สามร้อยแปดสิบสี่ เค บี ระยะการใช้งาน หนึ่ง วันนะครับ เน็ตตัวที่หก เน็ตตัวที่หกกดดอกจันห้าห้าศูนย์ดอกจัน สามสามห้าสี่สี่เหลี่ยม ก็จะเป็นเน็ตความเร็ว สามร้อยแปดสิบสี่ เค บี ระยะการใช้งาน หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ เน็ตตัวที่เจ็ด เน็ตตัวที่เจ็ดกดดอกจันห้าห้าศูนย์ดอกจัน สามหนึ่งสี่สี่เหลี่ยม ก็จะเป็นเน็ตความเร็ว หนึ่งร้อย เอ็ม บี ระยะ การใช้งาน หนึ่ง วันนะครับ เน็ตตัวที่แปดนะครับ เน็ตตัวที่แปดกดดอกจันห้าห้าศูนย์ดอกจัน สามศูนย์สี่เหลี่ยม ก็จะเป็นเน็ตความเร็ว หนึ่ง กิกระยะการใช้งาน หนึ่ง วันนะครับ ก็ครบไปทั้ง แปด ตัว แปดรหัสแล้วนะครับ ก็ลองกดสมัครกันดูนะครับ เพื่อจะมีตัวใดตัวหนึ่งสามารถใช้งานได้นะครับ ส่วนใครที่กดได้ ก็ยินดีด้วยนะครับ ส่วนใครที่กดไม่ได้ก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ